สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเอาตัว ใบตัดหญ้านะครับ ใบแบนนะครับ หรือว่าที่เขาเรียกว่าใบมะละกอนะครับ นี่นะครับ จะเอามาตัดคันนานะครับ นี่นะครับ มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ที่เป็นมือใหม่นะครับ แล้วก็สงสัยนะครับ ว่าตัดคันนาใช้ใบแบบไหนนะครับ อันที่จริงมันอยู่ที่ว่าเราจะเอาหญ้าหรือไม่เอาหญ้านะครับ อันนี้ผมจะมาตัด โดยใช้ใบแบนนี้ให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะครับ เครื่องที่ใช้ตัดนะครับ ก็เป็นเครื่องมารุยาม่าตัวเล็กนะครับ ตัว ยี่สิบหกซีซีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆที่ ใช้ใบแบนตัดนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาเท้าเขี่ยๆหญ้าให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามันขาดหรือไม่ขาดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ หญ้าบนคันนานะครับถ้าตัดแบบ เราไม่เสียดายหญ้านะครับใช้ใบแบนนะครับดี เพื่อนๆดูนะครับมันตัดได้ขาดหมดนะครับ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะครับตัดได้รวดเร็วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับผมก็จะเอาใบ ตัวใบวงเดือนยี่สิบสี่นิ้วนะครับของตราจระเข้นะครับ ขออภัยนะครับใบวงเดือนใบวงเดือนสิบนิ้วยี่สิบสี่ฟันตราจระเข้นะครับจะเอามาทดสอบตัดให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะตัดตรงโน้นนะครับเพื่อนๆก็ติดตามชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ